การลดราคาสินค้าเยอะๆทำให้เราขายดีขึ้นจริงหรือเปล่า วันนี้ครูมุกกี้มีคำตอบมาให้ค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าถ้าเราจัดโปรลดแลกแจกแถมกระหน่ำ summer sale เยอะๆเนี่ยน่าจะทำให้เราขายดีขึ้นครูมุกกี้บอกได้เลยนะจากประสบการณ์การทำธุรกิจอาหารเสริมของตัวเองมายาวนานมามากกว่า ห้า ปีเนี่ยการลดราคาเนี่ยไม่ใช่เป็นส่วนสำคัญที่สุดนะคะในการขาย แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ลูกค้าเขาไว้ใจเราหรือเปล่าอันดับแรกสองคือเขาเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเราในแบรนด์เราในสินค้าเรามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าทุกคน คุณควรสร้างความไว้ใจก่อนด้วยการสร้าง personal brand สร้าง content marketing หลังจากที่เขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวคุณและเขารู้สึกสนใจแล้วว่าคุณมีดีอะไร สินค้าคุณตอบโจทย์ได้ยังไง การลดราคาค่ะเป็นส่วนท้ายๆที่เอาไว้ offer ให้กับลูกค้า เช่นถ้าเกิดสมมติว่าเขาเนี่ยชอบคุณมาก่อนและสนใจสินค้าคุณปุ๊บเขารู้สึกอยากสั่งซื้อทันที แน่นอนลูกค้าทุกคนค่ะมักจะคาดหวังว่าแล้วเขาจะได้รับอะไร เนี่ยแหละค่ะการลดราคาเลยเป็นส่วนที่คุณเอาไว้ offer ลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นดี ไม่จำเป็นที่เราจะต้องลดราคาเสมอไป เราสามารถขายสินค้าแพงได้ และเราก็สามารถใช้การลดราคาหรือว่าการ offer เล็กๆ น้อยๆแบบนี้ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับความพิเศษอะไรบางอย่างจากคุณค่ะ ฝากไว้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และกลัวลืมแชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยค่ะ